โดนตามให้ลงคลิปแล้วค่ะ ขออภัยที่มาช้านะคะ ตัดคลิปไม่ทันจริงๆ เดินหมุนตัวมาแบบเนี้ยวันนี้อารมณ์ดีมาก วันนี้เรามาสระผมที่ร้านประจำของพี่เสือนะคะ รอบเนี้ยโดนช่างทักว่าผมเนี่ยหนาขึ้นนะ เส้นผมเนี่ยใหญ่ขึ้นด้วย รู้สึกดีมาก เพราะก่อนหน้านี้อเมผมร่วงค่ะ ทุกครั้งที่มากรุงเทพอเมกับพี่เสือก็จะมาสระผมที่ร้านเนี้ยประจำพี่เขาทำผมดีมากเลยนะทุกคน ใช้เวลาทำไม่นานราคาก็น่ารัก อยากให้มาเปิดแถวบ้านเลยอะเนี่ยทุกคนดูดีได้ทรงผมแบบเกาหลีมาก ร้านอยู่แถวรังสิตนะคะ เผื่อใครจะมาก็ตามนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็มากันที่ฟิวเจอร์พาร์คมาดูของขวัญรับขวัญหลานค่ะ การมากรุงเทพของอเมกับพี่เสือครั้งเนี้ยคือตั้งใจมาหาหลานเลย พี่เนมกับพี่กี้ก็มีลูกคนที่ 3 แล้วค่ะ อเมเชียเป็นสร้อยเส้นนี้นะคะ น่ารักดี ซื้อไปพร้อมกับจี้พระค่ะ อันนี้อเมก็ฮอมกับพี่เสือนะทุกคน ซื้อของขวัญอะไรเสร็จสรรพแล้วเดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินหน่อยค่ะ อเมหิวมากเลยทุกคนก็เลยตรงเข้ามาที่ KFC เพราะมันอยู่ใกล้กับร้านทองเลยค่ะ จากนั้นก็มาสะดุดที่ร้านนี้ พี่เสือกับบล็อกก็ช้อปปิ้งกันใหญ่เลยนะคะบล็อกบอกถ้าเธอใส่เสื้อคู่ฉันก็จะคู่ด้วย แล้วคู่จริงกำลังลังเลว่าจะเลือกสีไหนดีอเมรู้สึกว่าสีชมพูเนี่ยแอบใหญ่เป็นนิดนึงก็เลยเลือกเป็นสีฟ้าค่ะ ทุกทริปของอเมกับพี่เสือเนี่ยต้องใส่เสื้อคู่สักวันนะคะ ส่วนชุดนี้เดี๋ยวอเมจะเอาไป match เป็นลุค old money เห็นหลาย ๆ คนชอบบอกให้แต่งบ่อยๆ จัดให้เลยค่ะ แวะซื้อถุงเท้ากับเสื้อยืดสักหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องรีบไปแล้วค่ะ ตอนนี้เย็นแล้วนะ พวกเราง่วงกันมากๆ ก็เลยขอเติมชาเขียวหน่อย วันที่ 2 ของการอยู่กรุงเทพเนี่ยเราชิลๆเลยนะคะ แต่ว่าวันพรุ่งนี้เราจะเดินทางไปเขาใหญ่กันค่ะ ระหว่างทางไปบ้านพี่เนมรถติดมากทุกคน คือใช้เวลาอยู่บนถนนเป็นชั่วโมงเลยอะตอนนี้ถึงบ้านพี่เนมกับพี่กี้แล้วค่ะ อันเนี้ยน้ำเพื่อนอเมเองนะ คืนนี้เพื่อนจะมานอนกับเราค่ะ เข้ามาในบ้านแล้วหลานกำลังนอนอยู่เลย ทุกคนลองทายดูเล่นๆนะคะ ว่าเป็นหลานผู้หญิงหรือผู้ชาย หน้าตาน่ารักน่าเอ็นดูมากเลยค่ะ คุณพ่อลูกสามก็จะประมาณนี้นะคะ เฟดาฟาโก้ก็โตหมดละ หน้าตาจิ้มลิ้มทั้งหล่อทั้งสวยเลยค่ะ อเมเองก็นับถือพี่เนมกับพี่กี้เป็นพี่ของเราเลยนะคะ พี่ๆน่ารักกับอเมตั้งแต่วันแรกที่เจอกันเลยค่ะ ขอถ่ายรูปไปเป็นที่ระลึกสักหน่อยนะ ทุกคนอเมเขินนะเฟด้ามองหน้า พวกเราก็นั่งเล่นกับหลานกันอยู่พักนึงเลยนะคะ พอหลานๆไปนอนแล้วก็มานั่งกินหมูกระทะกันค่ะบล็อกบอกเกรงใจอ่ะแต่ถือตะเกียบรอแล้วนะ เสียดายไปเที่ยวเขาใหญ่ครั้งเนี้ยพี่เนมกับพี่กี้ไม่ได้ไปด้วย ไว้เราไปเที่ยวด้วยกันนะคะ ก่อนกลับก็เกิดเหตุไม่คาดคิด เก้าอี้บ้านพี่เนมหักค่ะทุกคนบล็อกบอกหนูไม่ได้ทำนะพี่ ตลกมากเลยทุกคนแล้วมาหักที่บล็อกพอดี แต่ไม่มีใครทำนะทุกคนเก้าอี้น่ะมันหักเอง ก็ตามอายุการใช้งานนั่นแหละค่ะ เพื่อนบอกมาบ้านพี่เนมครั้งแรกก็มีเรื่องให้เซอร์ไพรส์เลย เอ็นดูมาก